มึงปวดหลัง
เข้าใจกูแน่ กูปวดหลัง
มึงฝันเดาหลาย
บ่ได้ฝันว่าเดาหลาย กูฝันว่ากูไปปิกนิกกับผู้บ่าว
ปิกนิกเสร็จแล้วสิเฮ็ดอิหยัง
กูตื่นก่อนลูกตื่น
มึงบ่ตื่น มึงสิเฮ็ดอิหยัง
แล้วผู้ใดสิฮู้ในความฝันน่ะแหม ผู้ใดสิไปคาดการณ์ได้
มึงฮู้ เจเดนแม่ตื่น มึงบ่ตื่น มึงนอนอีก 1 ชั่วโมง จั่งซี้สิมีเวลาหลาย สิไปเฮ็ดอิหยังกับผู้บ่าว ปิกนิกเสร็จแล้ว
สูให้กูรู้ถึงแม้กระทั่งแผนการฝันล่วงหน้าหมู่เจ้า
มึงสิเฮ็ดอิหยัง บอกกู
อาจสิไปโรงแรมนำกันก็ได้
สิไปเฮ็ดอิหยังอยู่โรงแรม
ผู้บ่าวกับผู้สาวก็ไปเฮ็ดอิหยังกันอยู่โรงแรม ไปกินข้าว
ไปกินข้าวอีก
เออ อยู่โรงแรมน่ะ
กินข้าวเสร็จแล้วสิเฮ็ดอิหยัง
กลับบ้าน
ไม่ สิเฮ็ดอิหยังอีหลี
ไปเล่นน้ำ
เล่นน้ำสิเฮ็ดอิหยัง เล่นน้ำเสร็จแล้ว
เล่นน้ำเสร็จแล้ว ไป
อยู่ห้องนอน
บ่
โกหก กูฮู้มึงสิเฮ็ดอิหยัง
สู เออ เออ ไปห้องนอน
ห้องนอนสิเฮ็ดอิหยังอยู่ห้องนอน
อาบน้ำ
อาบน้ำเสร็จแล้วสิ อู้ อาบน้ำด้วย <laughs> อาบน้ำเสร็จแล้วสิเฮ็ดอิหยัง
ใส่เสื้อผ้ากลับบ้าน
บ่ บ่ บ่ใส่เสื้อผ้า สิไปอยู่บนที่นอน กูฮู้มึง
เออ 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 ทาแป้ง ทาครีมก่อน
ทาแป้ง บ่ ทาแป้งก่อนสิบ่
ผู้ใดว่ากูสิไปเสิง
กูฮู้ มึงสิเฮ็ด คือมึงเฮ็ดกับกู
กูอาจสิไปนอนจับมือจังซี่ก็ได้
บ่ กับกูมึงบ่ต้องใส่แป้ง
บ่ได้ใส่แป้ง
เออ บ่ สีดาว สิเฮ็ด สิเป็นสีขาวอะไรมากบ่ บ่ <laughs> สิมีหน้ากับตัวสีขาวกับสิไปดาวเมียจังซี่
นี่
It's like ควันเด้ It's like
ควัน
บ่เป็นควัน เป็นอีหยัง like
Yes ควันนั่นแหละ
เออ ควันเปละ ควัน โอ้ยเนาะ แป้งจังซี่
ควันแป้ง
ครับ โอ้ สิมีแป้งหลายๆ อยู่ห้องนอนเด้ เอ้า สิใส่แป้งอีกกับดาวอีก
กาแฟพอ ใครอยากได้ยังไงคะ สิเอาโปรบ่หรือบ่เอาโปร หรือสิเอาปกติ
แม่บ้าน
บอกมา
แม่บ้านโรงแรมสิมาอยู่ห้องนอน โอ้ สิเห็นแป้งหลายๆ อยู่บนที่นอน แป้งหลายมาก ควันหลายมากอยู่ห้องนอน สิเปิดหน้าต่างบ่
เปิดเด้